สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดู น้องนักข่าว จะทำกาแฟให้ตากิน ตาบอกว่ากินได้เปล่าว่ากินได้หมด สีดำสีแดง กินได้หมด วันนี้ก็นึ่งปลานะครับ เหมือนเดิมเหมือนเมื่อวาน
สวัสดีครับ
ปลาที่น้องเขาหาได้เมื่อวานสองตัวเพิ่งมาทำเมื่อเช้าเอง นี่นี่ โอ้โห
วันนี้ทำกาแฟแบบ
บดเลย
สูตรพิเศษให้ตาชานได้ชิม
โอ้ บดกาแฟ เครื่องบดอยู่นี่เอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้น โรงงานเล็กๆ
อันนี้เป็นบ้านนาคาเฟ่ใช่ไหมบ้านนาคาเฟ่
<laughs> โรงงานแล้ว เออ ใช่มั้งเนาะก็อยู่นี่ก็สบายสบายเนาะ เย็นดีสบายไม่มีเสียงรบกวนอะไร
ใส่น้ำให้หน่อยไม่ต้องเยอะนะประมาณนี้
ประมาณไหนนะ
ไม่ต้องเยอะจะเอามาล้างกระดาษได้เฉย พอละพอละพอละ แป๊บนึง
โอ้มีกระดาษด้วยเหรอตา
ฮะ
ต้องใส่กระดาษกรองด้วย
เอา
มาถ่ายใกล้ๆสิจะรู้ได้ไงล่ะนะ
นู่นนู่น
ดูสิดูสิ ดูสิดูสิครับดู อืม
นี่ล้างกระดาษก่อนรอบหนึ่ง
อันนี้เป็นการล้างกระดาษก่อนนะครับเอากลิ่นกระดาษออก
อืมเขาเรียกเขาเรียกว่า
เขาเรียกว่าเป็นการล้างกลิ่นกระดาษนี่แหละครับ
อืม
แล้วก็ใส่กาแฟลงไป
พี่ใส่น้ำส้มมาเนี่ยเยอะหน่อยก็ได้ อันนี้ก็ล้างกระดาษเสร็จแล้วนะครับเอากลิ่นกระดาษออก เสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะนำกาแฟที่เราบดเมื่อกี้เนี่ยที่ทำให้ตาชานเนี่ย นี่กาแฟจะอยู่ในนี้
โอ
นี่กาแฟ
้
บดบดเสร็จแล้วแล้วก็เราก็จะมาใส่ในนี้
คือกาแฟที่เขาคั่วมาแล้วใช่ไหม
ได้ยังพี่ พอละ อันนี้เป็นกาแฟที่เขาคั่วมาแล้วครับเป็นกาแฟที่เขาคั่วมาแล้ว
เขาคั่วมาแล้วโอ้โหดูสิดูสิ ดู อืม
วางสิครับ
ดูเดี๋ยวหนูน้องเขาทำ
จับดิ
โอ้โหร้อนดิ
เอามันมีไฟเหรอ
อันนี้เป็นเครื่องชั่งเราเราต้องเราต้องชั่งต้องตวงกาแฟด้วย
โอ้ อืม
แล้วก็จับเวลา
อืม จับเวลามีก็มีการจับเวลาด้วย โอ้โห
เรียกกาแฟต่อ
มันค่อยๆหยดอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
อืม
พี่ดิลองเอาสิบสองคูณสิบห้าหน่อยดิ เอาสิบสองคูณสิบห้าหน่อยเครื่องคิดเลขอ่ะ
เพิ่งเคยกิน เพิ่งเคยชิมเมื่อตะกี้นะ ทีนี้เขาจะกินกันจริงๆจังๆแล้ว เดี๋ยวเย็นนี้ตาชานอนไม่หลับ
สิบสองคูณสิบห้า
ทำไงดี เออ
ร้อยแปดสิบโอเค
เติมน้ำลงไปนะครับ อุปกรณ์การกินกาแฟ
มันจะผ่านน้ำมันจะผ่าน
แล้ว แล้วมันมันจะลงไปจนหมดใช่ไหมนี่
ไม่หมดครับไม่หมดไม่หมดไม่หมดเดี๋ยวเราทำไปเรื่อยๆใช่จะเหลือกากมันเล็กๆน้อย
โอ้มันก็จะเหลือกากมันเล็กๆน้อย
ช่างพอดีเป๊ะเลยถึงว่าไม่อร่อยจังวะ
ๆมันจะค่อยๆ
ๆมันจะค่อยๆน้ำน้ำมันจะค่อยๆผ่านกาแฟไปทีละนิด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 
อืม
เดี๋ยวเราเราดู reaction ตาด้วยนะสายตาด้วยนะ ตอนกินอ่ะ พอแล้ว
มันจะต้องได้แก้วใหญ่
อ่าไม่ใช่เดี๋ยวแก้วตามาแก้วตาอยู่ไหนแก้วตาอยู่นี่แก้วตามา
โน่นโน่นโน่นนั่นแหละ
อันนี้แก้วผมผมกินไปแล้ว อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยละ เราก็จะได้แล้วเราก็เอากากกาแฟตัวนี้ออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาที่ทิ้งก่อน
ทิ้งเลยถังขยะนั่นแหละ
มีแก้วกาแฟตาใช่ไหมนี่
ครับ
อ่าอันนี้ถือว่าเสร็จละอันนี้ของตาคนเดียว
เมื่อเช้าแต่เช้าก็เอากินเลยนะหนึ่งซอง
นี่ เห็นไหมสีกาแฟมันจะมันมันมันจะไม่ดำมันจะไม่อะไร
โอ้
มันจะคล้ายมันจะคล้ายสีไวน์
มันจะเป็นอย่างไงเนาะ เราไม่ต้องใส่น้ำตาล
ใช่เราไม่ต้องใส่น้ำตาลแล้วมันดีต่อสุขภาพด้วยไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นม
อืม
เป็นกาแฟดำแบบเพียวๆเลย
เออ ถ้าใส่นมดีดีกว่านะ
ไม่ดีครับไม่ดีกินกาแฟใส่นมไม่ดีอ่ะตา
<laughs>
เดี๋ยวจะให้ตาชาญได้ชิมนะครับ
ครับ เดี๋ยวกินกาแฟนะครับ ชิมกาแฟ
ดมก่อนดมก่อนดมก่อน
เอ้ยกูดูดีได้ปะ
เป็นไงพระตาชาญ รู้
ก็คนคนก็ชอบขมๆอยู่แล้ว เนาะ
มันรู้สึกไงบ้าง
ก็ มันมันก็แปลกจากกาแฟที่เขาปรุง
ครับ
อืมมันมันมันก็แตกต่างกันอยู่นะ
คือ ปกติปกติกินกาแฟซองใช่ไหม
ใช่
พอมากินกาแฟแบบนี้แล้วเป็นไงบ้างครับ
มันก็เหมือนที่เรากินกาแฟดำที่เขาใส่ซองมาโดยไม่มีน้ำตาลนะ
อืม
เหมือนกันเลย
แต่แต่ตากินได้ใช่ไหม
กินได้แต่นะแต่ก่อนก็กินตอนนั้นแหละ แต่ว่าทุกวันนี้ ก็มักง่ายเนาะเห็นวันออกหวานนิดๆเออ ก็ซื้อมา
เอ่อกินหวานเยอะไม่ดี
ใช่
ยิ่งอายุเยอะแล้ว
กินหวานเยอะทำไมถึงไม่ดี
ไม่ดีต่อสุขภาพไง มันไม่ดีต่อสุขภาพ
อ่ะเอา แล้วแล้วแล้วคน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 ที่ชอบของหวานของหวานล่ะ
น้ำตาลมันจะสะสมในเลือดเยอะ ก็ไม่ก็ไม่ดีต่อสุขภาพนั่นแหละ เป็นไงบ้างตื่นไหม
หืม
ตื่นไหม
ตื่นอะไร
แบบตื่นอ่ะ
โอ้มันก็ยังไม่ขึ้นทันทีทันใดเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันก็ค่อย
ระวังคืนนี้นอนไม่หลับนะครับ
ไม่กลัว
ทำไมครับ
ไม่กลัว เพราะว่า สามทุ่มมันสองทุ่มกว่ามันก็หลับแล้ว
อืม
จะไปตื่นประมาณตีสอง ทุกคืน
ไออาจารย์ชาญครับวันนี้ทำทำทำอะไรให้กินบ้าง
โอ้ว่าจะ ทำหมูแต่ว่ามันมีปลานึ่งก็เลยนึ่งปลาเหมือนเดิมอีก
ไอเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อยเปิดเปิดเปิดให้ดูหน่อยครับ
สุกหรือยังเนาะ นี่
โอ้ยปลาอะไรครับเนี่ย
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
อืม โอ้ยยังไม่สุกอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่ะน้องเขา น้องเขาตักอ่าน้องเขาตกเบ็ดเมื่อวาน
อันนี้นึ่งใส่ใส่ใส่ผักอะไรบ้างครับ
ผักชะอมแล้วก็ยอดฟักทองแล้วก็มีมะเขือ ว่าจะไปเอาผักผักพาย
อืม
ข้างสวนนู่น
แต่ก็ไม่ทัน
เกลือที่อยู่ข้างสวนเนี่ยเทใส่หม้อนี้นะ
ก็เลย ก็เลยเอาตรงนี้แหละเอาผักตรงที่เรามีก่อน ผักนอนอยู่นู่น แต่ผักหรืออะไรมันก็ มันก็พอได้กินนะเราอยู่นา คือเราก็ต้องปลูกตรงนั้นไว้ตรงนี้ไว้ ดอกกล้วยก็มีว่าจะเอาดอกกล้วยมาใส่อยู่ อืมดอกกล้วยเยอะ อยู่ข้างล่างนะ
อ่า โอเคครับตาชาน
ครับ
บอกลา เอฟ ซี หน่อย
กี่นาทีแล้ว ครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ